สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ นักเรียนว่าหาได้ยังไงนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนเราก็มาพิจารณาสถานการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ ค่ะ พิมพ์ใช้ผ้ากุ้นสำเร็จนะคะ หุ้มขอบที่รองจานรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ นักเรียน ซึ่งแต่ละด้านยาว สิบสอง เซนติเมตร จำนวน ห้า ชิ้นนะคะ นักเรียน พิมพ์ต้องใช้ผ้ากุ้นสำเร็จยาวอย่างน้อยเท่าใดนะคะ ค่ะนักเรียนอันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าโจทย์ถามหาอะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ความยาวของผ้ากุ้นสำเร็จที่ใช้หุ้มขอบที่รองจาน ห้า ชิ้นนะคะนักเรียน แล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกหรือว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คือที่รองจานรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ นักเรียน แต่ละด้านยาว สิบสอง เซนติเมตร จำนวน ห้า ชิ้นนะคะ ค่ะ เราสามารถหาความยาวของผ้ากุ้นสำเร็จนะคะ นักเรียนที่ใช้หุ้มขอบที่รองจาน ห้า ชิ้นนะคะ เราจะเห็นว่านะคะนักเรียนผ้ากุ้นที่รองจานนะคะ จะเป็นลักษณะของรูปหกเหลี่ยมนะคะ นักเรียนโดยแต่ละด้านเป็นด้านเท่ามุมเท่านะคะ มีขนาดเป็น สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ค่ะ เราก็จะนำห้าคูณกับความยาวของผ้ากุ้นที่ใช้หุ้มขอบที่รองจาน หนึ่ง ชิ้นนะคะ นักเรียน ค่ะ ซึ่งความยาวของผ้ากุ้นที่หุ้มขอบที่รองจาน หนึ่ง ชิ้นจะเท่ากับนะคะ ความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ โดยหาได้จากนะคะนักเรียนก็คือนำหกนะคะนักเรียนมาคูณกับความยาวของด้านได้ดังนี้นะคะ ก็คือความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ ก็จะเท่ากับหกคูณกับความยาวของด้านนะคะ ค่ะ ที่รองจาน หนึ่ง ชิ้นนะคะ นักเรียนใช้ผ้ากุ้นยาวนะคะ ก็คือ หก คูณกับ สิบสอง มี หก ด้านแล้วก็ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะคะ นักเรียน ค่ะ ที่รองจาน ห้า ชิ้นนะคะ นักเรียนเราจะใช้ผ้ากุ้นนะคะ ก็คือ ห้า คูณกับ เจ็ดสิบสอง นะคะ ก็จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนพิมพ์ต้องใช้ผ้ากุ้นยาวอย่างน้อย สามร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ นักเรียน ค่ะ สามารถตรวจสอบได้ว่า สามร้อยหกสิบ เซนติเมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ นักเรียน ค่ะ เราก็ต้องมาหาว่ารูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ายาวด้านละเท่าใดนะคะ ค่ะ ซึ่งหาความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยม หนึ่ง รูปนะคะ นักเรียนหาได้จากนะคะ ก็จะนำ สามร้อยหกสิบ หารด้วย ห้า นะคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะคะ นักเรียน ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็มาหาความยาวของด้านของรูปหกเหลี่ยม หนึ่ง ด้านนะคะ โดยเราจะหาได้จากนะคะ นำ เจ็ดสิบสอง มาหาร หก นะคะ เพราะว่าเป็นหกเหลี่ยมนะคะ ก็จะเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ค่ะ เราจะพบว่าสอดคล้องกับโจทย์พอดีนะคะ นักเรียน แสดงว่า สามร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ค่ะนักเรียนเรามาดูโจทย์ปัญหาข้อต่อไปกันนะคะช่างตัดเส้นทองเหลืองนะคะนักเรียนเพื่อทำเป็นเส้นแบ่งแนวลายหินขัดดังรูปนี้นะคะนักเรียนซึ่งเส้นแบ่งแนวแต่ละเส้นนะคะมีความยาวเป็น ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ช่างปูนต้องเตรียมเส้นทองเหลืองยาวอย่างน้อยเท่าใดนะคะนักเรียนค่ะนักเรียนวิธีคิดนะคะนักเรียนจากรูปนะคะลายหินขัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหกรูปนะคะมีเส้นแบ่งแนวหกคูณสี่ก็จะเท่ากับยี่สิบสี่เส้นนะคะดังรูปนี้นะคะนักเรียนค่ะนักเรียนสังเกตรูปนี้ดูนะคะนักเรียนเราจะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะนักเรียนจำนวนทั้งหมดหกรูปนะคะก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะนักเรียนแล้วเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะก็มีทั้งหมดหกรูปเช่นเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะนักเรียน ค่ะส่วนที่เหลือนะคะนักเรียนเป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมหกรูปนะคะรูปละหนึ่งเส้นนะคะโดยเรานับยังไงว่าหนึ่งเส้นเมื่อกี้เรานับไปแล้วนะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะก็คือหนึ่งรูปจะมีสี่เส้นเรานับไปหกรูปนะคะก็คือหกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่เส้นใช่ไหมคะนักเรียนแล้วเราก็จะเหลือรูปสามเหลี่ยมนะคะนักเรียนโดยตรงนี้นะคะเรานับไปแล้วพร้อมกับรูปสี่เหลี่ยมนะคะเราก็จะเหลือด้านนี้เพียงหนึ่งเส้นนะคะดังนั้นเราก็จะนำหกมาคูณกับหนึ่งนะคะก็จะเท่ากับหกเส้นนะคะนักเรียนค่ะดังนั้นนะคะลายหินขัดรูปนี้นะคะนักเรียนมีเส้นแบ่งแนวทั้งหมดยี่สิบสี่บวกกับหกก็จะเท่ากับสามสิบเส้นนะคะยี่สิบสี่ก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะนักเรียนแล้วหกก็คือรูปสามเหลี่ยมนะคะรวมกันก็จะเท่ากับสามสิบเส้นนะคะค่ะนักเรียนเนื่องจากนะคะเส้นแบ่งแนวแต่ละเส้นมีความยาวเป็นยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะที่โจทย์กำหนดให้นะคะนักเรียนค่ะนักเรียนดังนั้นนะคะช่างปูนต้องเตรียมเส้นทองเหลืองยาวอย่างน้อยก็คือสามสิบคูณกับยี่สิบห้านะคะก็จะเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะนักเรียนค่ะตอบข้อนี้นะคะก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะค่ะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างกันนะคะค่ะอาคารแห่งหนึ่งนะคะเป็นรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่านะคะมีทางเดินโดยรอบนะคะนักเรียนพนักงานรักษาความปลอดภัยเดินตรวจความเรียบร้อยตามทางเดินรอบอาคารหกรอบนะคะโดยระยะทางเป็น สองพันสี่ร้อย เมตรนะคะนักเรียนทางเดินรอบอาคารรูปแปดเหลี่ยมแต่ละด้านนะคะยาวเท่าใดนะคะโจทย์ข้อนี้นะคะเขาถามหาว่าแต่ละด้านมีความยาวเท่าใดนะคะนักเรียนค่ะวิธีทำนะคะนักเรียนพนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะเดินรอบอาคารรูปแปดเหลี่ยมนะคะหกรอบนะคะเราก็จะได้ระยะทางนะคะนักเรียน สองพันสี่ร้อย เมตรนะคะจะได้ว่านะคะพนักงานเดินตรวจหนึ่งรอบนะคะได้ระยะทางนะคะโดยเราจะนำ สองพันสี่ร้อย หารด้วยหกก็จะเท่ากับสี่ร้อย เมตรนะคะนักเรียนค่ะแสดงว่านะคะทางเดินรอบอาคารรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่ามีความยาวโดยรอบนะคะนักเรียนเป็นสี่ร้อย เมตรนะคะดังนั้นนะคะนักเรียนทางเดินรอบอาคารรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่านะคะแต่ละด้านนะคะนักเรียนมีความยาวด้านละโดยเราจะนำสี่ร้อยหารด้วยแปดก็จะเท่ากับห้าสิบเมตรนะคะ ค่ะตอบข้อนี้นะคะนักเรียน ห้าสิบ เมตรค่ะโดยแต่ละด้านมีความยาวเป็น ห้าสิบ เมตรนะคะค่ะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะโยรับจ้างทำรั้วรอบที่ดินรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะนักเรียนซึ่งมีด้านที่อยู่ติดกันยาว สี่สิบ เมตรและ หกสิบ เมตรนะคะโยคิดค่าจ้างทำรั้วเมตรละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะนักเรียนเขาจะได้รับค่าจ้างเท่าใดนะคะวิธีทำนะคะนักเรียนเนื่องจากนะคะรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะนักเรียนมีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่นะคะจะได้ว่านะคะนักเรียนรั้วรอบที่ดินรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวยาวนะคะนักเรียนก็คือ สี่สิบ บวกกับ สี่สิบ บวกกับ หกสิบ บวกกับ หกสิบ นะคะก็จะเท่ากับ สองร้อย เมตรนะคะค่ะถ้าโยคิดค่าจ้างทำรั้วเมตรละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะนักเรียนดังนั้นนะคะเขาจะได้รับค่าจ้างนะคะนักเรียนก็คือ สองร้อย คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะเท่ากับ สามหมื่น บาทนะคะค่ะตอบข้อนี้นะคะนักเรียน สามหมื่น บาทนะคะค่ะนักเรียนสำหรับเนื้อหาเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะนักเรียนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ